สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ปอยจะพาเพื่อนๆมาเติมเงิน G-Wallet นะคะ ใส่แอปกระเป๋าตังค์นะคะสำหรับเราจะใช้คนละครึ่งหรือเที่ยวไปด้วยกันนะคะสำหรับ ที่รัฐบาลจ่ายให้ครึ่งหนึ่งนะคะ วิธีเติมเงินเข้า G-Wallet นะคะ ง่ายๆเลยค่ะ ให้เพื่อนๆเข้าไปในแอปเป๋าตังค์นะคะ แล้ว พอล็อกอินเข้ามาแล้วมันจะ ขึ้นอย่างนี้ค่ะ หน้าจอแบบนี้เลย ให้เพื่อนๆไปที่ G-Wallet นะคะ ตัวแรกเลยนะคะ สีเขียวนะคะ แล้ว แถบสีเขียวข้างบนค่ะ ที่เขาเขียนว่าเติมเงินเข้า G-Wallet นะคะ ให้กดเลย และให้เลือกธนาคารที่เพื่อนๆมีค่ะ ในแอปพลิเคชันที่เรามีอยู่ในโทรศัพท์มือถือนะคะ ถ้าเรามีธนาคารอะไรก็คือเลือกธนาคารนั้นเลยนะคะ ก็คือ เราจะเติมผ่านแอป หรือจะเติมผ่าน QR พร้อมเพย์หรือตู้ ATM ได้หมดเลยค่ะ ถ้าเราเติมผ่านแอปนะคะ ง่ายๆ สมมุติของปอยมีกรุงศรีนะคะ ก็เข้าไปที่กรุงศรีเลย และ ตรงนี้ค่ะสำคัญ ตรงนี้มันจะขึ้นว่า รหัสที่เราให้เขียนเขาให้เขียนคัดลอกนะคะ เป็น G-Wallet ID นะคะ ให้เรากดคัดลอกนะคะ แถบสีฟ้า เนี่ยค่ะ มันจะ มีข้อ 1 คัดลอกรหัส G-Wallet ID ด้านบนโดยกดปุ่มคัดลอก ข้อ 2 เปิดแอปพลิเคชันกรุงศรีเพื่อเริ่มทำการเติมเงิน ข้อ 3 ไปยังเมนูเติมเงิน จากนั้นเลือกเติมเงินพร้อมเพย์หรือ e-wallet นะคะ แล้วก็นำ G-Wallet ID ที่ทำการคัดลอกไปวาง ในช่อง e-wallet ใส่จำนวนเงินที่ต้องการเติมนะคะ และเติมเงินตามขั้นตอนปกติค่ะ เดี๋ยวปอยจะทำให้ดูนะคะ คัดลอกก่อนเลย อันดับแรกมันก็จะขึ้นว่าคัดลอก ID สำเร็จ แล้วเราก็เปิดแอปเพื่อเติมเงินนะคะ เข้ามาหน้านี้แล้วนะคะ หน้าธนาคารของเรา ก็ให้เลือกเติมเงินค่ะ บัญชีนะคะ เขาจะเขียนว่าคุณจะเติมแบบไหนให้เลือกเติมเงินพร้อมเพย์เลยนะคะ ข้างค่ะ มันจะเขียนว่าหมายเลขอ้างอิงผู้ให้บริการ หมายเลข e-wallet 15 หลักนะคะ ให้เรากดแช่ไว้ค่ะ กดแช่ไว้เลย พอกดแช่พอปล่อยมือนะคะ มันจะเขียนว่าวางคลิปบอร์ด ให้เพื่อนๆกดคำว่าวางนะคะ ข้างล่างค่ะ ถัดไป แล้วเขาก็จะให้เราเลือกค่ะว่าเราจะเติมเงินเท่าไหร่นะคะ เลือกไปเลยกี่บาท 100 200 50 บาทนะคะ ปอยจะลองเติม 50 บาทก่อนนะคะ ถัดไปค่ะ เนี่ยค่ะ ก็จะถามอีกครั้งหนึ่งว่ายืนยันไหม เพราะมันจะเป็นเติมเงินคือชื่อของเราบัญชีพร้อมเพย์และชื่อผู้รับเงินตรงใช่ไหม ใช่เป็นบัญชี G-Wallet ของเราหรือเปล่า ค่าธรรมเนียม0 บาทนะคะ ถ้าเราต้องการเติมก็กดยืนยันเลย ถ้าไม่ต้องการเติมก็ไม่ต้องกดค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เสร็จสิ้นค่ะ เนี่ยค่ะ ปอยก็เติมแล้วนะคะ เติม2ครั้ง ครั้งละ 50 บาท เราก็มีแล้วค่ะ 100 บาทนะคะ เงินใน wallet นะคะ ก็คือถ้าเพื่อนๆจะเติมเท่าไหร่ เดี๋ยวรัฐเขาก็จะเติมให้เราอีกนะคะ แล้วเราก็ใช้ตัวนี้ค่ะ ในการใช้ซื้อของตามห้างที่ขึ้นที่เขาลงทะเบียนด้วยกันนะคะ โดยวิธีใช้ก็คือมันจะเขียนข้างล่างนะคะ เห็นกลมๆไหมคะ สีฟ้าค่ะ สีน้ำเงินหรือสีฟ้าเนี่ยค่ะ มันจะเขียนว่าสแกนจ่ายนะคะ พอเราซื้อของเอาของมาให้เคาน์เตอร์แคชเชียร์นะคะ แล้วเราก็สแกนจ่ายจุดนี้ค่ะ เราต้องกดอนุญาตนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วเขาจะมีบาร์โค้ดร้านค้านะคะ เราก็ยิงบาร์โค้ดเลย พอยิงบาร์โค้ดก็คือจบค่ะ เราก็จ่ายเงินเรียบร้อยค่ะ ค่ะ ง่ายๆค่ะเพื่อนๆ ถ้ามีอะไรที่ไม่เข้าใจยังไงก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปไว้ได้นะคะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ